มีประกันสุขภาพแล้วจำเป็นต้องซื้อประกันโรคร้ายแรงเพิ่มอีกไหม ก็ถ้าในกรณีที่เราตรวจเจอโรคร้ายแรงคำถามนี้ก็คงตอบได้ชัดเจนเลยค่ะว่าจำเป็นต้องมีนะเพราะมันมาช่วยเราในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยกรณีที่เราตรวจเจอโรคร้ายแรงคำว่าโรคร้ายแรงอะค่ะก็คือรุนแรงตามชื่อโรคจริงๆมันทำให้เรามีค่าใช้จ่ายในการรักษาที่เยอะมากๆขั้นต่ำอะหลักล้านถึงแน่ๆนะคะดังนั้นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในระหว่างการรักษาบิลค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลนะคะจะเป็นตัวประกันสุขภาพที่เข้ามาช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้นะคะแต่ว่านอกเหนือจากนี้ถ้าสมมติว่าเราคือคนที่ทำงานอยู่อะค่ะหรือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวดังนั้นการที่เราเป็นโรคร้ายแรงค่ะเราต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวที่ค่อนข้างนานซึ่งจะกระทบต่อโครงสร้างรายได้ไม่มากก็น้อยขึ้นกับอาชีพที่เราทำนะคะและส่วนใหญ่รายได้ก็คงลดลงเนื่องจากว่าเราไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมค่ะซึ่งประกันค่าชดเชยโรคร้ายแรงก็จะเข้ามาช่วยเติมเต็มในส่วนของตรงนี้นะคะเพื่อให้เราเนี่ยสบายใจในการรักษาและยังคงมีรายได้อย่างต่อเนื่องเพื่อเอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่ยังคงเหมือนเดิมบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลลูกน้องต้องดูแลครอบครัวแบบนี้ค่ะก็ทำให้การรักษาของเราราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะซึ่งประกันค่าชดเชยโรคร้ายแรงอะค่ะก็จะแบ่งออกเป็น2แบบหลักๆด้วยกันนะคะแบบแรกก็คือการได้ค่าชดเชยกรณีนอนรักษาด้วยโรคร้ายแรงสมมติว่าเรานอนรักษาด้วยโรคมะเร็งแล้วเราซื้อค่าชดเชยกรณีนอนรักษาด้วยโรคมะเร็งไว้คือละ 20,000 แบบนี้ค่ะแต่โรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่ต้องมีการรักษาค่อนข้างต่อเนื่องยาวนานนะคะสมมติว่าเรานอนรักษารอบแรกไป10วันแล้วเราซื้อค่าชดเชยโรคมะเร็งไว้คือละ 20,000 แบบนี้ค่ะเราก็เอา 20,000 คูณ10วันก็เท่ากับว่าเราได้ค่าชดเชยในรอบแรกเนี่ย 200,000 บาทต่อมาคุณหมอนัดมาให้คีโมอีกหรือว่ามารักษาเพิ่มเติมอีกนะคะแล้วมีการนอนต่ออีก10วันแบบนี้ก็ได้ค่าชดเชยไปเพิ่มอีก 200,000 บาทแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแบบประกันที่เราซื้อด้วยนะซึ่งแบบประกันแบบนี้ต้องบอกว่าเบี้ยไม่ได้แพงเลยนะคะแค่หลักพันแค่นั้นเองค่ะแบบที่2นะคะก็คือประกันโรคร้ายแรงที่จ่ายค่าชดเชยให้แบบเป็นก้อนครั้งเดียวนะคะหรือว่าจะจ่ายให้หลายครั้งนี่ก็ขึ้นอยู่กับแบบประกันที่เราเลือกนะซึ่งกรณีที่เราตรวจเจอโรคร้ายแรงแล้วนะคะถ้าเราซื้อครอบคลุมทุกระยะนะไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายแรงระยะต้นปานกลางหรือว่าระยะลุกลามนะคะบริษัทก็จะจ่ายให้ตามเงื่อนไขนะสมมุติว่าเราซื้อโรคร้ายแรงทุนประกัน3ล้านบาทใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าตรวจเจอระยะลุกลามเนี่ยก็คือจ่ายเงินก้อนให้เลย3ล้านบาทและในกรณีที่เราตรวจเจอว่าเป็นระยะต้นหรือระยะปานกลางนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแบบประกันนะว่าแต่ละแบบเขาจะจ่ายให้เท่าไหร่นะคะสมมุติว่าเขาจ่ายให้ที่ 40% ของทุนประกันที่เราซื้อ3ล้านบาทเมื่อกี้แบบนี้ถ้าตรวจเจอระยะต้นถึงปานกลางเขาก็จ่ายเงินก้อนให้เรา1,200,000 บาทค่ะซึ่งความสำคัญของเงินก้อนตรงนี้นะคะฟ้าต้องบอกว่าฟ้าเคลมประกันให้กับลูกค้าหลายคนมากๆคือบางอย่างเนี่ยที่เราตรวจเจอแล้วมันเป็นระยะรุนแรงหรือลุกลามจริงๆค่ะเราไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะบางคนถึงขั้นต้องนอนติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะและเงินก้อนตัวนี้ก็จะเป็นเงินก้อนที่ช่วย support ครอบครัวในเรื่องซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพื่อไปติดตั้งที่บ้านรวมถึงจ้างผู้ช่วยพยาบาลมาดูแลเพื่อให้ทุ ทุกๆคนในครอบครัวยังคงใช้ชีวิตได้ปกติอยู่ และผู้ป่วยเองก็ยังได้รับการดูแลหรือการรักษาที่ดีมากพอ ซึ่งก็ทำให้ทุกคนในครอบครัวมีสุขภาพจิตที่ดี ลดความเครียด แล้วก็สามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างดีมากขึ้นค่ะ แบบประกันโรคร้ายแรงเดี๋ยวฟ้าจะแปะไว้ให้ข้างล่างนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากปรึกษาหรือว่าสอบถามเบี้ยประกันก็สามารถทักมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ